เมื่อวันที่ 26 ธันวาคม 2566 นายอัครเดช วันไชยธนวงศ์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดแม่ฮ่องสอน เป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬา กรีฑานักเรียน อำเภอสบเมย ประจำปีงบประมาณ 2567 พร้อมด้วยผู้อำนวยการกองการศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม องค์การบริหารส่วนจังหวัดแม่ฮ่องสอน สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดแม่ฮ่องสอน เขตอำเภอแม่สะเรียง อำเภอสบเมย พร้อมมอบงบประมาณสนับสนุนการจัดกิจกรรม กิจกรรมดังกล่าวจัดขึ้นเพื่อส่งเสริมสุขภาพ การป้องกันโรคติดต่อ การรักษาพยาบาล และการฟื้นฟูสมรรถภาพ ส่งเสริมการมีส่วนร่วมในการดำเนินงานด้านสุขภาพมากขึ้น สร้างสิ่งแวดล้อมให้เอื้อต่อการสร้างสุขภาพ ส่งเสริมให้ประชาชนทุกกลุ่มและทุกวัย ให้ความสนใจต่อการออกกำลังกาย และเกิดประโยชน์อย่างยิ่งต่อการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ในด้านการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ด้วยการเล่นกีฬา อีกทั้งยังเป็นการพัฒนาศักยภาพความสามารถทางด้านการกีฬา ให้มีพัฒนาการความสามารถที่เพิ่มมากขึ้น เพื่อเป็นเครื่องมือสำคัญในการที่จะพาตนให้หลีกห่างจากยาเสพติดและอบายมุขทั้งปวง โดยโครงการดังกล่าวจัดขึ้นระหว่างวันที่ 26 ถึง 28 ธันวาคม 2566 ณ บริเวณสนามกีฬาโรงเรียนอนุบาลสบเมย คอนผึ้ง อำเภอสบเมย จังหวัดแม่ฮ่องสอน